เอ่อทีมทีมจู่โจมสองคนเข้าไปก่อนเลยครับ เดี๋ยวก็ตายเรือเทียบท่า
ย้ายไม่ได้ไม่ใช่เหรอมันต้องเอาของออก
เฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ยอย่างใหญ่เลยเนี่ย โอ้ปลาใหญ่
ไอ้นารี่มึงครับธนูไอ้ธนูเลย อ๋อ
เฮ้ยอะไรคันโยเจโด เฮ้ย
โอ้ย เหี้ยจอสั่น
สั่นเลยอะ
เฮ้ย
กล่องอะไรวะ
โอ้ย
เฮ้ยเซตบิดฮีบิเฮาฮีฮอย ย
City in the blue
มันยัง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  มีห้องน้ำ
มัชรูม
น้ำเลยครับ
บรีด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 
โอ้ย
โอ้เหี้ย
หลัง
อุ้ย
จอสั่นเลยนะ
การวะ
เฮียจะตายกูจะตาย
<laughs> โอ้อะไรเต็มเลยเนี่ยโอ้ มีแปลนด้วยมีแปลนด้วย
เฮ้ยได้แล้วเฮ้ยได้เรือแล้วได้เรือแล้วไอ้เฮีย
แปลนด้วย
เว้ย
เฮ้ยเราเราขับเรือได้เหรอเนี่ย
ทางเสือกูมาแล้วไอ้
มีโน้ตอะไรด้วย
เอาเสือมาแล้ว
เหี้ย
เย็ดเฮ้ย
เฮ้ย
ได้ขับเรือแล้ว
อะไรเนี่ยกล่องอะไรวะอู้ กล่องน็อตเฮ้ยเฮ้ยเอานี่มึงเอานี่มึงเอานี่ฮะ
เดี๋ยวผมแยกของใส่กล่องให้
steering wheel กู เฮ้ย steering wheel พี่เอามาพี่พี่ขับเลยนะพี่ทำได้
เอาเลยพี่
ใครเอาของมาจากเกาะไม่ไม่ไม่ต้องเก็บมาไว้ในกล่องแรกนะฮะเดี๋ยวผมแยกให้
อะไรเฮียแฮนด์กูมาแล้ว
เอาไว้กล่องไหน
นี่ในกล่องกล่องกล่องนี้เลยกล่องแรก เดี๋ยวผมแยกใส่กล่องเลย
ตึงดึงดึงตึงดึงดึงตึงดึงดึงตึงดึงไอ้วางไหนดีวะเฮีย
มีกระจกมีกระจก นี่นี่ มีน็อตมีน็อตมีน็อต
ดูเบียว
เดี๋ยวดิบไว้ข้างหลัง
ย่างเนื้อก่อนย่างเนื้อก่อนเนื้อห็นูเนื้อหนู
เอ ด
อิ่มอิ่มอิ่ม กินได้ไหมเนี่ยหนูหนูเนี่ย
เอ้ยอันนี้ของ quest หรือเปล่าวะเนี่ย
ไอ้โพมันมีถังขยะนะนี่นะโพนะ
เออพี่รู้แล้ว อันนี้มันของ quest แน่เลยเนี่ย
อะไรอ่ะไม่ไม่มีไม่มีของ quest
อันนี้มันคือน้ำอะไรพี่
กินได้มันกินได้กินได้
แดงๆอ่ะ มันคืออะไรวะแดง
แดง
มันเป็นของได้จากเกาะนั่นแหละตายยังฉลาม
อย่าง
ๆมันได้สี่ชีฟ
ไม่รู้
ไหนไหนฉลามอยู่ไหน
ยัง
มาดิมาดูดูนักล่าฉลามมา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 นี่ นี่
Feel for feel
มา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 
เอเตอร์แมกนี่นี่นี่พี่ดินพี่ดินพี่ต้องแชร์นี้พี่พี่ต้องแชร์นี้นี่ user
มามามันจะดำไปไหนจะดำไปไหน
มันเหมือนน้ำมันอะ
นี่
ใช่ไหม
มาเลย
ไอ้ biofuel อะ
นารี่มึง มึง
จะตายว่ะจะตายว่ะ
ลึกแล้วเปล่า
แม่งลากโคตรลึกเลย
ลึกเกินลึกเกินลึกเกิน แทงนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จิ้ม จิ้มตายแล้วตายแล้วโอ้ย
ไม่ตาย เก็บเลยเก็บเลย
เก็บเนื้อเลยขอเก็บธนูก่อน
อุ้ยอุ้ยเนื้อแซลมอน อุ้ยได้อะไรเต็มเลยเนี่ยลูกธนู หัวฉลาม
เอ อ
ออกเรือนะ พี่ดินมาจุดใหม่
เนื้อเนื้อเนื้อเก็บไว้เนื้อเก็บไว้กล่องกล่องตรงทำอาหารข้างหลังนะครับข้างหน้าเป็นสุกแล้วข้างหลังเป็นยังไม่สุก
โอเคโอเค
อะไรวะ
โน้ตใหม่ของเรานะครับห้าเจ็ดแปดสามใบบัวไอซ์แลนด์
ส่วนหัวนี่พี่
ใบบัวไอแลนด์อะ
อ่า
อยู่ไหนวะโอ้โหเฮียอยู่ข้างหลังเลย
ใบบัวไอแลนด์
ไม่ไม่ไม่ใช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 ่
มันใส่แฟชั่นยังไงวะเนี่ย กดที
กดแถบล่างล่างใส่อ่ะกดแถบล่างใส่
อ่าเกาะอยู่เอ่อขวาอยู่ทาง
ขวาปะ
ไหนว่าลากสายตรงไหนวะ
สี่สี่นาฬิกา
อ๋อตรงนี้ เย็ดหัวฉลามว่ะ เย็ด
เพราะฉลาม
เรามีความจำ
ไม่แต่ อันนี้อันนี้เรายังไม่มีนี้ใช่ไหมเรายังไม่มีหางเสือใช่ไหม
ต้อง
ยังไม่มี
ใช้หางคนก่อน
ก็คือก็คือยังหมุนไม่ได้
ไม่ห่างห่างเสือเรามีแล้วเราหมุนได้แค่
หมุนได้
เอาหมุนได้เหรอ
ปล่อยเรือกูหมุน
มีเรดาร์ด้วยอวกาศ
หมุนได้แต่ว่า
ไปไปเรือละ สมองขึ้น
นี่ไงนี่กู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูหมุนเรือ กูหมุนเรือ
เฮีย
กูหมุนเรือ พอ
ดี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 
เฮีย
ไหนวะ
ดี
ดึงดึง
เอ๊ะเรือหมุนว่ะ
ดึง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 
เอ๊ะ ไหนไหนคือสูงสูง
ไปในพาย
ไหนวะอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยปูดพี่เลยเนี่ย
เฮ้ยมีเรดาร์
โอเคชัดเจน
ห้าเจ็ด แปดสาม
เชื่อมันในกัปตันไหม
เออเดี๋ยว ดูธงให้อยู่ครับ
โอเคเรียบร้อย
ไปเตะเตะเตะ
เอาเอาเอากระบอกตันตันครับเรือติด
ติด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 เรียบเลยทั้ง
อู้
พายพายพายออก
ไปเถอะ ไปแล้ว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  ขวาขวาขวา
โอเคไป
ทีเดียววะ
หลุดนะครับหลุดนะครับ
ไม่ติดแล้วไม่ติดแล้วไม่ติดแล้ว
เบอร์
เฮ้ยเอาไม้เอาไม้มายัดหน่อยดิ
นี่ นี่โดดไปสองดอก
ได้ไหม
เอาไม้มายัดหน่อยมันไม่ต้องใช้น้ำมันใช้ไม้อย่างเดียว
เมล็ดหมด
เฮ้ยเดี๋ยวยัดตรงไหนตอนนี้
เออ
เรียบร้อยพี่เต็ม
ข้างล่าง
เฮ้ย ดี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 
เฮ้ยเรือไปไหนวะเฮ้ย
ช้าจังอะ
เรือเรือเฮ้ย
เฮ้ยเรือเรือเรือไอ้เหี้ยเรือ
อะ เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตีสมอ
เหี้ย
เออพี่พี่พี่ปิดเครื่องเลยพี่
เบิร์ดลาฉลาม
พี่ปิดเครื่อง
ปิดเครื่องปิดเครื่อง
เรือเรือ
ไอ้เฮียมัวแต่มาล่าฉลามไอ้เฮียชิบหายละ
ไอ้เหี้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว
แล้วมันเดินมันไวขนาดนั้นเลยเมื่อกี้
เกือบแล้วเกือบแล้ว
โอ้โห
โอ้โหยังไกล
ไกลจัด
ได้สี่สิบเจ็ด เพิ่งจะสามห้า สี่เจ็ด
เฮ้ยมีเจอกระเจอกระเจอกระกระน้อย
กลับไปเนี่ย
เท่ากันที่วัดแล้ว
เท่ากันเท่ากันเท่ากันพี่เท่ากัน
โอเป๋แล้วไม่มีอะไรแล้ว
เราจะใช้เครื่องยนต์อันนี้เครื่องยนต์ยังแบบอ่าเครื่องยนต์ยังเดินเบาอยู่เครื่องยนต์อ่ะ
ของใต้น้ำอะ
ยัดไม้ให้ยัดไม้ให้
ใต้น้ำนี่จำเป็นอยู่นะ
ไม่เครื่องเครื่องยนต์มันยังเดินเบาอยู่เดี๋ยวเราต้องประมาณสี่เครื่องอะถึงจะแน่นเอ้ย
นี่นี่เจดาวเจดาวไอไอ้นาเรียวนี่ไป
ยัดไม้แล้วรอยพี่ยัดยัดไม้แล้ว
เออให้มันฟาร์มมันก่อนเดี๋ยวเราจะพร้อมเดินทาง
นี่นี่นี่อันนี้ไปนาเรีย
อะไรวะ
ไหนวะ
เราจะพร้อม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
พี่นี่พี่นี่พี่พี่เอานี่ไปเปิด
เอาไปขุดของใต้น้ำเลย
คืออะไรวะเนี่ย
ใส่แล้วมันดำน้ำได้นานขึ้น
ไม้เต็มเลยมีแตงโมด้วย
เฮ้ยได้ชั้นมาแล้ว
เฮ้ยโหกูตรงเป๊ะกูเลี้ยวไปแบบตรงเป๊ะไอ้แต่กูชนเกาะเลย
โอเคใส่เชื้อเพลิงครับใส่เชื้อเพลิงครับ เติมมาครับเติมมาแล้วครับเติมมาแล้ว
เอ้ยกัปตันมีคนอู้ครับนี่นอนอยู่หนึ่งอัตรา
มีคนอ้วกครับ
ครับผมคุณอูครับผม
อุ้มได้ไหมครับอุ้มแล้วกูโยนลงทะเลเลย
<laughs> อุ้มนะ อุ้มไม่ได้นะ
เนี่ยกูทุบกูทุบเตียงตรงเนี้ย ทิ้งอะรอบๆอะ แล้วก็ปล่อยมันลงน้ำไปเลย
จมจมหายไปกับทะเลอ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยไปอะ ไปลงเลยอะ ลงเลยอะเอ้ย
เออ
เอ้ยเฮ้ยเอ้ยเอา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 นอนต่อเอาเอาเอา
เอาเดี๋ยวต้อง ไฟเบสไฟเบสครับไฟเบส ไฟเบสนะ โอเค
ไปแล้ว ไปแล้วบังไปแล้วลอยทะเล
ไปแล้วครับเราโยนภาระออก
ไปแล้วครับ เอา
เฮ้ยค้าง
ลงเรือแล้ว
เอาเอาค้างเอาเอาเอาไอ้เหี้ย
เฮ้ยค้างเอ้า
ค้างเหี้ย
ไอ้เหี้ยค้างค้าง
ไอ้เหี้ยเอ้า
โหเหี้ย
โอ้ยเหี้ยเกาะ
เกาะใหญ่เกาะใหญ่
เกาะใหญ่ค้าง
ใหญ่ชิบหาย
เกาะใหญ่เกาะใหญ่เกาะใหญ่
เชด โอ้ โอ้ยเหี้ยโคตรใหญ่โอ้ยเหี้ยเหี้ยแล้วน่ะ
เหี้ยค้างจริง
โอ้ค้างพร้อมกันไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไปครับไปครับไปครับไหลครับไหลไหลไหล เฮ้ยเฮ้ยมันเหมือนเร็วขึ้นวะ
พี่อันนี้มาข้างหลังแล้วนี่เราอ้อมมาข้างหลังแล้วปะ
เราอยู่เรามาข้างหลังเมื่อกี้
อ่า
เรากำลังวนแบงหน้า
ไปครับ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 
อันนี้คือข้างหน้าเนี่ย
เฮ้ยน่าสำรวจใจเย็นน่าสำรวจ
ใช่ ถ้าดูดูจากแมปอะเนี่ยเราเราจะวนมาข้างหน้า เราเรามาจากข้างหลัง แต่เย็นนี้เครื่องแค่วางแค่สองเจ
เฮ้ยพี่พี่พี่มีถ้ำว่ะมีถ้ำว่ะมีถ้ำว่ะ
อยากเข้าถ้ำ
ไหนท่านไหนอะ
เนี่ยเห็นผมผมปะเห็นผมมามองอ่ะ
ไหนปะ ใช่เหรอ
ตายเมื่อเอามึงไปอยู่ตรงถ้ำมันดีกว่ากูเห็นเลย
เฮ้ยถ้ำเลยนี่หว่าใช่ไหมน่ะ
เข้าไปดิ
ก็ตันที่ไม่มีอะไร
จอดไหมจอดจอดจอด หยุดเครื่องหยุดเครื่อง
ไปข้างหน้าข้างหน้าเป็นพื้นดินข้างหน้าพื้นดิน
เฮ้ยข้างหน้าพื้นดินข้างหน้าพื้นดิน
ที่ได้เดี๋ยวจะมาหักเข้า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 อ่าวหน้าอ่าวนะ
เรือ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  มาครับมาครับหักครับหักหักหักครับ
เราต้องเราเราต้องหันหันหันเทียบข้างนะไม่เอาเรือเข้าข้างใน
ได้ครับได้ครับได้
ไปแค่เป็นรั้วเลยว่ะ เป็นรั้ว ก่อนนี้มีหมีนะ
เฮ้ย
ใช่เหรอ
หืม
จำไม่ผิดใช่ใช่หมีหมี
หมี หมี
ช่างซีชอบเลยเนี่ย
ครับ
หมีหมี
ครับ ฮะ
หมีแล้วก็ผึ้งผึ้ง ไปเราส่งเรา
ครับลูกธนูอะ
เราส่งหน่วยเข้าไปแล้วเข้าไปทดสอบด่วน
โอ้ยโดนฉลามงาบครับหนึ่งขั้นครับอืมตำรวจโดนงาบนะ
เอ้ยพี่ดินผมว่าไอ อันเนี้ยอันเนี้ยพี่ทำ ทำเดี่ยวรอดฉลามได้นะรอบเนี้ย
เอา
โอเคได้
มาครับขึ้นฝั่งแล้วครับ
ทำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่อฉลามเดี๋ยว
เฮ้ยบนฝั่งมีรั้วนะเนี่ยเฮ้ย
กูเก็บไว้อยู่กูอยากเก็บไว้อยู่
เฮ้ยฉลามขึ้นฝั่งไอ้เหี้ยมึงโดนมึงโดนกู นี่
กูโยนเหยื่อล่อฉลามออกไปแล้ว
ไป
เอาวะ
ไม่ต้องไปตีมันแล้ว
เจอรถเข็นด้วยเปิดมา
ปล่อยมันปล่อยมันละ
รู้สึกถึงความแรกอะขึ้นขึ้นต่อมา
โอ้ใหญ่จังวะ
ใช่เหรอ
เออ
เอาครับเรากำลังขึ้นสำรวจเขานะครับเขาใหญ่ฮะ
ขนาดโหลดแล้วนะยังรู้สึกแบบ ตุกตุกอะ
มาครับ คนแรกครับผม
รู้สึกแบบไม่ลื่นเหมือนบนแพอะ
มาคนแรกแล้วมาคนแรกแล้ว
พี่พี่พี่เจอหมี
ลื่นอยู่นะ ขวามือนี่มีอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
พี่
อ๋อคน ไหนหมีอยู่ไหน
ข้างหน้า
มี airdrop มี airdrop มี
เฮ้ยเอาได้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 
airdrop มี airdrop อันนี้เก็บได้ไหมเนี่ยเก็บไม่ได้
airdrop airdrop
ไม่ใช่
<laughs> ไหนไปไปขวาก่อนไปขวาข
อะไร request
วาร้ายขวาร้ายเออขวาร้าย
อะไรวะ
เนี่ยพี่รู้สึกไหมล่ะว่ามันไม่ค่อยลื่นอ่ะขึ้นมา
ห้าวิว
เฮ้ยมีฝนตกด้วยไอ้เหี้ยฝนตกอ่ะครับ ไหนหมีวะ
นี่ทางนี้พี่
ไปครับผมมาขวาครับตรวจขวาครับผม
เนี่ยพี่แจ็คพี่แจ็คพี่ พี่แจ็คพี่พี่แจ็คพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยหมีตัวยังใหญ่เฮ้ย
เฮ้ย
จะตายจะตาย
จะกึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันตอบกูแล้ว
โคตรแรงอ่ะ
เอาแล้ว
โอ้ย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 
มากูสู้กับหมีกูสู้กับหมีกูสู้กับหมีมานี่ดิ
โคตรแรงอ่ะ
หมีหมีนี่มาดิมาดิ
มันต้องใช้เบอร์รี่ป่ามันต้องมึงไปต้องไปหาเบอร์รี่ป่าก่อน
มาดิ มาดิ
เฮ้ยหมีสองตัวไอ้เหี้ย
หมีดิเดี๋ยวก็หมีดิ เราไงหมีเราไง
กูจะตายไหมนี่
นี่จิ้มจิ้มจิ้ม
มึงเห็นนู่นไหมเนี่ยขวานู่นนะมึงเห็นขวานู่นไหม
ขวา
เออนักนักล่าหมีอ่ะไป
นี่ตายแล้วหมี
ไอ้เหี้ย
โหดพอเว้ย
เฮ้ย แล้วนี่ว่าเราเราต้องจัดการตัวนี้ป่ะเราจะเอาหัวหมีมาใส่
เนื้อเก็บเนื้อเก็บเนื้อเก็บเนื้อ เห็นมีหัวหมีให้มึงเลยเนี่ย
ยังไงวะ
หัวหมีเหมือนในไฟเอ็มนะ
โอ้ เฮ้ยได้กล่องอะไรมาเนี่ยแพ็คอะไรมาเนี่ย
ลี่ช่วยพี่ด้วย
ได้แพ็คอะไรมา
ไอ้ไอ้
พี่บอกเอา
อะ
พี่
เฮ้ยได้เฟอร์นิเจอร์อัปเดตเฟอร์นิเจอร์ว่ะ
พี่แจ็คอุ้มผมด่วนพี่อุ้มผมขับเรือด่วนพี่แจ็ค
กูตาย พี่ดีน
เดี๋ยวดิ
พี่แจ็คอุ้มผมขับเรือด่วน
กู้เหรอ
มีน้ำผึ้งด้วยว่ะ
กู้
เก็บน้ำผึ้งครับเก็บน้ำ
กู้ด่วน
เฮ้ยไอ้เสื้อดำให้กูกูก่อน
ฮะ
มาช่วยพวกกูก่อน
<laughs> อยู่ไหนอยู่ไหนกำลังไป
อุ้มอุ้มขับเรือด่วน
ไหนไหนเป็นไรเกิดอะไรขึ้น
ตายห่าหมดเลย
อยู่ตรงไอ้อยู่
ก่อแค่นี้ตายห่าหมดเลย
สวย เมื่อกี้ฆ่าหมีไปหนึ่งตัว
พี่ดีพี่พี่มาแล้วพี่พี่มาทางขวามันมีทางขวา
โอเคโอเคเดี๋ยวไป
เสื้อดำมันกลับมาที่เดิมแล้วมึงอุ้มอุ้มไป
มาแล้วมาแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้อยู่นี่กดอุ้มยังไงอุ้มยังไงอ๋อกด
อยู่ตรงนี้เลยอยู่
E
เออนี่ไง
อุ้มได้อีกคนไหมเนี่ยผมไม่ได้ ไป อะไรกัน
ไอ้เหี้ยสีดำมันล่าหมีโคตรออกมา
บางโพมาแล้วเฮ้ยบางโพไปช่วยเขาด้วยเฮ้ย
เดี๋ยวซากอะ
บังบังบังกูหมีอยู่บัง
ไอโพไอโพไอโพรีบรีบอันนี้เลย รีบเคลียร์ของเคลียร์ของ
ผมกำลัง
เอาของใส่ปืนก่อน
ด่วนเคลียร์ของด่วน
แม่งมันควิดควิดผมประมาณสามทีอะตายเลยอะ
เคลียร์เคลียร์แล้วพี่เคลียร์ละ เคลียร์ละเคลียร์ละ
น้ำผงน้ำผึ้งใส่หมด
เออหรือเลือดกูไม่เต็มวะเลือดกูก็เต็มไม่ใช่เหรอวะ
เออ
เต็ม
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวจะฆ่าหมีให้ดูครับมามา
มีเสื้อเกราะไหมวะเกมเนี้ย
ที่เมื่อกี้ไม่ไม่มีคนช่วยผมผมตายแล้ว
ไปละบังไปละลอยทะเล
ของแม่งเนื้อฉลามแม่งหายไป
เขาปล่อย เขาไม่มีอะไร
ยี่สิบ
เอามึงเอาใส่ตัวมา
อันนี้ตุนนะตุนนะอันนี้
เอา
แม่ผมนอน
ใส่ตุน
กูบอกแล้ว
อันนี้คือตุนใส่ตัว
ไว้ไง
มันต้องมีคนตุนนี้เพราะกูทำอยู่กูรู้
ไว้นะ ตุนใส่ตัวไว้นะ
กูทำอยู่กูรู้ว่าของกูมีเท่าไหร่เฮียกูคิดมันต้องมีคนตุน
ไหนว่าหมีอยู่ไหนวะ
กูเจอละ
รออะไรเรื่องอย่างยี่สิบเต็มกับอิ่ม
ชิบหายแล้ว <laughs> ลอยไปกับทะเลแล้ว
เฮียยี่สิบอ่ะ
มาเร็วดิดูดูฆ่าหมีฆ่าหมี
ฉลามกี่ตัวฉลาม ฉลามห้าตัว
นะเออเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไกลเกิน
เอ้ไอโพทำฉลามห้าตัวหา
<laughs> อยู่แตก
ยี่สิบชิ้นอ่ะพี่กู้มา
เออแล้วทำไมนอนนอนกันมาอย่างนั้นนะ
<laughs> ตายเลยเนี่ย
เองเราเราเข้าไปดิเราเข้าไปดิ
หลบไงรอหาเลย
เออเราเข้าไปดิ
พี่ไปจะได้รู้ว่าพี่พี่เข้าไปอ่ะพี่ขึ้นไปอ่ะ
แต่เฮล
เอ้าช่างฟิตอยู่ไหนวะ
เนี่ยอยู่เตียงแล้วเนี่ย
ทำไมนอน
มันไม่นอนวะ
นี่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 เตียงอยู่นี่เตียงเตียงอยู่ข้างในนี่
เออเจอแล้วเจอแล้ว
พี่ดีพี่มีธนูปักหัวพี่
ไอ้เหี้ยกับกับตัน
เฮ้ยมาละมาละมาละปืนละปืนละ
มึง มึงรู้ยังใครยิงกู ทีนี้มึงรู้ยังไอ้สัตว์ หลักฐานอะ ไอ้เหี้ยทะลุปากกระบาลเนี่ยมีตัวยิงกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยตัวใหญ่ไอ้เหี้ยมันตัวใหญ่ไอ้เหี้ย
ที่หมีแม่งเลือดอย่างเยอะไอ้สัตว์
นับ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 
แม่งมันคนละตัวกัน
ยิงเป็นเม่นเลย
หนึ่งสองสาม
นี่หว่าแม่งเจอตัวน้อยนี่หว่าที่ฆ่าได้น่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่ยิงไม่โดนหรอพี่
ไอ้สัสเอ้ย
ไอ้
ผม
ยี่ลูกหมดลูกหมด
เหี้ย
กูว่านี่ตัวนี้แหละแม่หมีเนี่ยน่ะตอนนั้นเจอลูกหมีนี่หว่า
เฮ้ย ผมกู้ก่อนผมกู้กู้ปัญหาก่อน
เหี้ย ชิบหาย ตอนนั้นไปสู้
เฮ้ย
กูจุกกูจุก
กับลูกหมีนี่หว่า
อีเนื้อ
เนื้อตุ่มเนื้อ
เฮ้ยหรือว่ามันต้องอันนี้วะ มันมีถังถังใส่เบอร์รี่ป่า
ล่อหมีเหรอเออหรือล่อหมีวะเราต้องล่อหมีไหม
เออต้องให้หมีมันกิน เนาะ
เออ ถ้าเราฆ่ามันไม่ได้ต้องล่อ
ต้องให้หมีมันมากิน ต้องไปหาเบอร์รี่ป่า
เราต้องออกขวาหน่อยเมื่อไอ้ขวามือเนี่ยมันยังไม่สำรวจถึงเลย
หกสเตหกหก station
แต่กูกำลังจะมาอีก station หนึ่งแล้วเนี่ย
เฮ้ยสี่ละเอ้ยครบแล้วปะ
หืม บอลลี่เหรอ
เอ้ยเหมือนครบแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวกลับไป ย้อนกลับไป กูแม่งก่ออย่างกว้างเลยเช็ดเข้
กด E ดิ
เฮ้ยเต็มเฮ้ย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 รีบไปรีบไปรีบเขาทำเขาทำเขาทำไปเขาทำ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 
มันกินแล้วมันกินแล้วมันกินแล้ว
ไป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 เขาทำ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 ทำมีอะไรวะ โอ้มีอะไรเนี่ย เฮ้ยมันต้องใช้ที่ขุดวะ
มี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 
เฮ้ยมีกล่องวะมีบูบูปิ้นอะไรเนี่ยอุ้ย มีดไหม มีดหรืออะไรวะ
มาเชเต้
มาเชเต้นะ เจสของใหม่วะ
มันขึ้นขึ้นบนขวานเป็น item quest นะ
อ๋อนี่ของเพียบเลย ขุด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 
ผมไม่มีเสียมว่ะ
item quest น่าจะหมดแล้วบ้างเนี่ยเฮ้ยมีอีกไหม
มีกูมีกูมี
โอ้ลึกจะอุ้ย ลึกลึก
<laughs>
ที่กูหนีหมีจะต้องโดดหน้าผา
อุ้ยเฮียฉลาม
เรียบร้อยได้ new player ingredient ไก่ย่าง
เฮ้ย
เฮ้ยมันหายไปแล้ววะ
<laughs> ไก่ย่าง
เจส นอนแล้วมันนอนแล้วเนี่ย
เรียบร้อยผมได้ scrap ได้ glass ได้ไม้มา
เคลียร์ยังเราเคลียร์หรือยังเราเคลียร์หรือยัง
มันให้เราไปแอบ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ยังไม่เคลียร์มันมีไอไอไอหาบูนอสเว้นน่ะได้ยังวะ แล้วไปที่ station สองเอาไปปลดอ่ะ
ได้ผมได้ผมได้ blueprint fuel tank มา
เรามีที่ใหม่ด้วยว่ะเก้าศูนย์หนึ่งเก้าคาราเวียทาว
ใช่เก้าศูนย์หนึ่งเก้าคือจุดที่ผมไอ้นี่อยู่พี่ ผมจะอยู่
ไม่กูหลงตอนนี้กูหลงวันนึงอะ
พี่ตรงไหนอะ
ตรงไหนไม่รู้
เฮ้ยสิบตก อ่ะเฮ้ย ไปแล้วนะช่างซิด ผมไปละ ผมลงก่อน มันตื้อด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 ื้อ
จริงไม่ต้องก็ได้เราไปต่อก็ได้นะ
ไปต่อเลยพี่ผมกำลังลง
แต่กูหลงวันนึงนะกูไม่มีที่อะไรกินเลย
ไหนพี่อยู่ไหน เฮ้ยผมได้ยินเสียงอุ้ย
เฮ้ย
เราต้องเข้าท่อหมีไหม
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวพอเราออกจากเกาะเนี้ยเราเราแวะไปฟาร์มฟาร์มเกาะสักเกาะหนึ่งนะพี่ดิน
ไม่
หมีหมีต่อยหมีต่อย
ถ้าตัวเดียวถ้าตัวเดียวโอเคเลยไม่สองตัว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว แตกกูจะแตกกูจะแตก
มี
<laughs> วิ่งหนีก่อน เอ้ย นี่มันตามไม่หยุดเลยว่ะ ตามเกิน
station สอง
แม่งตามไม่หยุดเลย
อยู่ตรงไหนวะ
ไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน station สอง โอ้ทางนี้ ไปละ หมีตามติดๆครับผม ฉากไล่ล่าอันน่าสะพรึงกลัวโอ้โห เดี๋ยวพบกูไอ้สัส เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูเจอสองตัวเลยเย็ดแค่ ไปแล้วจ้าเจอสองตัวเลยว่ะ ช่วยด้วยบังช่วยด้วยมีสองตัว
ใช่ใช่มาผิด มาผิดอัน
เหมือนจะเจอแคมป์ใครเนี่ยเหมือนเจอแคมป์เหมือนเจอแคมป์
เอาน้ำรีบไปไหนวะน้ำรีบไปแล้วเหรอ
เจอแคมป์บางอย่างอะ
ไม่รู้บอกว่าเดี๋ยวมา
ตอนนี้โดนมีไล่อะ station สองอะ
วันนี้บอกเดี๋ยวมา
ผมอยู่ตรงที่มันกิน
เฮียไอ้เฮียมีสองตัวเลยสัตว์เอ้ย
เบอร์รี่เนี่ย
มันเหมือนมีคนตั้งแคมป์อะไรตรงนี้นะ อืมขึ้นไปก่อน
ไหนตรงตั้งแคมป์
เฮียสองตัวเลยสัตว์เอ้ย วิ่งยาวครับวิ่งยาว จะมีสองตัวไล่ กำลังขึ้นไปข้างบน โอ้ my god เจออะไรเต็มไปหมดเลย เจอน้ำบ่อไหน วู้ฮู้ วู้ฮู้ ไอ้เหี้ยหมีมันตามมาได้ด้วยไอ้สัตว์ หมีตามมาได้ด้วยเฮ้ย มึงตามมาได้ไงวะ เจ้า เลยปากกลัวไอ้สัตว์เอ้ย เหี้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำไมได้ยินเสียงดิ่ง
ไอ้เหี้ยหมีสองตัวไล่อยู่ ตายสิสาระ อันอันที่สองนี่ต้องมาทำอะไรเนี่ยอันที่สองเนี่ย
มันต้องไปกดอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ตอนนี้โดนไล่ฆ่า หมีไล่ฆ่า
อ๋อนี่ไงเจอแคมป์ละ
โดนหมีไล่ฆ่าอ้าว เอา
เสียงมันอยู่ข้างบน
เอา หนีก่อนหลบจุกก่อนจุกก่อน จุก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  จุกคิงจุกคิงเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวมันตามเข้าไปในบ่อพิษด้วยเหรอ
ใช่แม่งโดดโดดทันดีดีนะเอ้ยมันมันไปแล้วมันไปแล้ว ระวังนะมีสองตัวนะ เออไปละไปละมันหนีละมันไม่ตามเฮ้ย มันไม่ขึ้นบันไดตามไปละ หมอพิษมันกระโดด <laughs> ไอ้บังบังโดนละบัง
เฮ้ยพ่อมึง
<laughs> ไอ้บังโดนละ ไอ้บังโดนละบังโดน
เฮ้ยของหมดไอ้เหี้ยของหมดเรือเลย หายแล้ว